สวัสดีครับนี่ครับผม ก็จะเอารถมาไถตรงนี้ครับนี่ กำลังมาครับรถกำลังมาครับไถได้หลายร่องแล้วครับมาดูร่องนี้กันครับผม การทำงานครับผม นี่ครับ อีกหน่อยก็ได้ครับอีกนิดหน่อยก็ได้ จัดเลย นี่ครับไถยากหน่อยครับเพราะว่ามันมีช่องร่องน้ำครับผม เอาเท่านี้ละครับลุยเลย นี่แหละครับมันห่างหน่อยห่างจากสายน้ำนิดหนึ่ง นี่ครับโชเฟอร์กัน นี่ครับการไถครับ ครับหญ้าเยอะครับ ไถเห็นเลยครับนี่ ครับดูดินครับฝนตกครับ ต้องเอาหญ้าออกครับหน้าฝนไม่เป็นไรครับ ไถให้เต็มที่เลย อันนี้ฐาน6ครับผม นี่ครับดูดินครับ ดูอีกที่นึงครับ ครับก็จะมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผม ดูครับจะเป็นเส้นทางครับตอนนี้จะไม่มีหญ้าขึ้นแล้วครับหญ้าเขาเรียกหญ้าพระราชินีหรือยังไงผมก็จำไม่ได้ครับผม เพราะว่า หน้าฝนทำได้เพราะว่าหน้าแล้งมันถ้ามันเป็นดินทรายครับมันจะทำให้ ดินเราร้อนไปด้วยครับตอนนี้หน้าฝนเราทำได้ครับเราทำได้ ครับรถกำลังจะมาครับ เราทำได้ครับ นี่นะครับ ทำกันให้เห็นเลยครับวันนี้ FC บอกว่าลก จัดให้ครับตาม FC ครับผม FC ขอมาจัดไปตามที่ FC ที่ขอมาครับผม นี่ครับรถมา เถ้าแก่ใหญ่ครับ นี่ครับ ไม่ผิดหวังครับ
ไปแล้วจะไม่เพียงไม่เป็น
นี่ครับ นี่ครับ เห็นกันเลยครับ ร่องนี้ไถ3 ครั้งครับก็อันนี้จบพิธีครับ อันนี้ตากดินไว้ก่อนอีก เดือนหนึ่งครับ ตอนนี้ตากดินไว้ก่อนไถเสร็จแล้วต้องตากดินไว้ก่อนนะครับผม ครับฆ่าเชื้อรา ให้ต้นหญ้าเขาตายด้วยละไม่มีแล้วครับผมแล้วก็จะมาตีดินอีกทีหนึ่งครับผม นะครับเราต้องมาตีดินอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ
มันดีก่อนฝังซอยอะไรที่ดี
นี่ครับ อันที่ไถไปแล้ว เป็นอย่างนี้แหละครับร่องนี้ครับผม อันที่เหลือเราต้องมาทำเองเพราะว่ามันไอ้ที่นี่มีท่อน้ำ PVC แล้วครับเรา ต้องดูนี่ครับเขาไถได้สวยงามมากนะครับไถได้สวยงามมากครับ ที่เหลือเพราะมันไอ้ที่มันไถไม่ได้ครับไอ้ที่เป็นข้างๆเพราะว่าเรามีสายน้ำเราครับอย่างนี้ครับแต่ถูกสายน้ำเราก็ห่างออกจากต้นไม้ก็ประมาณเมตรกว่าๆครับเพราะว่ากัน นี่ครับกัน โดนลากครับผม กันโดนลากครับ ลากเราก็ ครับผม เราก็ยังมาครับอันนี้ก็เที่ยวนี้ก็ เป็นว่าอันยุติครับผม ได้3 ครั้งครับร่องหนึ่ง นี่ครับผม นี่ครับเอาพอครับผม ห่างนิดนึง ทีเดียวเขาไม่เจ็บงานครับเพราะว่ามันได้เท่านี้แหละครับผม ได้เท่านี้ครับได้เท่านี้ นี่ครับเห็นจ่าๆเลยครับ อายเขาครับ FC ทักเข้ามา <laughs> เอามันรกแท้ครับโอ้ย ทำไล่ยังไงให้มันที่มันรกเขาบอกกัน อายเขาเหมือนกันนะครับ <laughs> อะไรก็จัดเลยเพราะว่าถามรถไถ เจ้าของรถไถว่าไม่มีปัญหาเขามาดูเมื่อวานเขาบอกไม่มีปัญหาครับอย่างนี้ไถได้ เมื่อไถได้ก็ เราก็ ถามเลยว่า จะคิดราคาเท่าไหร่เขาก็ว่า250ก็ว่ากันไป ครับ6 ไร่ก็ว่ากันไป ไม่เป็นไรครับขอให้ทำได้ครับ อีกเดือนกว่าๆเราก็ต้องมาตีดินเห็นเดี๋ยวคันนี้แหละครับจะมาตีดินอีกทีครับผมดินมันซุยครับไม่ให้มีหญ้าขึ้นมาครับไอ้ที่งานที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บงานไปเราก็ค่อยเก็บงานไปครับเพราะว่ามันเข้าใกล้รากขนุนเราไม่ได้ครับ ทำให้ รากขนุนเราขาดตาย หยุดการชนะการเจริญเติบโตครับ นี่แหละครับผมมาอีกแล้วครับ ทำดีครับทำดีครับ ก็ทำให้เราดีมากเลย อันนี้ก็สายแล้วครับ3 โมงเช้า ครับ นี่ครับ ดีมากครับ ทำให้เราดีจริงๆครับ เพราะความดีความสวยงามครับ นี่ครับเก็บงานให้เราอีกต่างหากครับนี่คือการเก็บงานนะครับนี่ นี่ครับผม นี่ นายช่างเขาจะเก็บงานให้เราครับ นี่ครับเก็บงานให้เรานี่ครับนี่เก็บงานให้เราครับผม เขาจะเก็บงานดีครับดีทำงานละเอียดดีมากเลยครับผมนี่คือการเก็บงานเล็กๆน้อยๆครับตรงนี้ นี่การเก็บงานครับน้ำใจครับน้ำใจการเก็บงานให้เรา ครับ ครับ จะเก็บงานให้เรา ที่ไหนมันเข้าได้เขาก็จะเข้าให้เราที่เข้าไม่ได้ที่ไม่ใช่เขาก็จะไม่เข้าให้เรานั่นครับเห็นไหมครับ นี่คือการเก็บงานครับผม คลิปนี้ ถูกใจก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม นี่ครับเก็บเขาเริ่มเก็บงานได้แล้วนี่ครับการเก็บงานครับผม ให้ชมการเก็บงานก่อนครับ นี่ครับเข้ามาอย่างนี้ครับ เขาจะเก็บช่วงนี้ให้ครับนี่ ครับ สองร้อยหนึ่งครับทีนี้เราก็เก็บเอาเองครับไม่เป็นไร นิดๆหน่อยๆครับ ครับนิดๆหน่อยๆครับ ครับบางทีมันก็ ร่องมันก็ยาวบ้างสั้นบ้างครับมันไม่แน่นอนครับ <laughs> บางทีมันก็ไม่มาตรฐานเท่าไหร่หรอกครับมันก็6 เมตรกว่าๆมันก็มีบ้างมันก็5 เมตรกว่า มันเป็นปกติครับมันไม่ <laughs> มั่นคงหรอกเพราะผมคนขุดเองทำงานคนเดียวนะครับในไร่นี่ผมทำคนเดียวหมดนะครับขุดคนเดียวทำคนเดียวนะครับในไร่นี่ ครับอันนี้ขุดก็ยังทำเดียวจริงๆครับนี่ ใส่ปุ๋ยคนเดียวรักครับ พ่อแม่ก็ไม่สนับสนุน ว่าผมจะทำได้จริงหรือเปล่าเขาไม่อยากให้ผมทำหรอกครับแต่ว่าผมใจรัก ผมก็เลยทำคนเดียวนี่ครับขุดคนเดียวจ้างรถเข้ามาไถปรับดินอย่างนี้ครับทำอยู่คนเดียวครับ อาทิตย์หนึ่ง15 วันครับเสร็จ พ่อเขาจึงยอมรับผมว่าผมทำได้ผมได้ทำ เพราะผมตั้งใจผมทำผมต้องทำครับอันนี้ คือความรักของผมจริงๆครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ